ปกติขายอยู่ถุงละร้อยวันนี้ลดเหลือห้าสิบบาทเลยเร็วๆใส่มาเร็วๆถุงละร้อยใส่มาเร็วๆมีคนตะโอ้ เฮ้ย เยอะเลยอ่ะ เฮ้ยเยอะเลยอ่ะ มาเร็วๆตามไปใครอยากได้ขาหมูถูกๆตามลงไปข้างล่างเลยนะเซลเซลตามมาเลยลูกค้ามาเร็ว คนไหนอยากได้ขาหมูถูกๆตามมาเลย คนไหนอยากได้ขาหมูถูกๆตามมาเลย มาเร็วๆมีคนตะโอ้ เฮ้ย เยอะเลยอ่ะ เฮ้ยเยอะเลยอ่ะคนไหนอยากได้ขาหมูถูกตามมาเร็วๆลูกค้ามาเป็นโอ้โหลูกค้ามาเป็นกองทัพ เอามาเร็วๆมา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 ขากี่ขายเท่าไหร่ ถุงละร้อยเอามาปกติขายอยู่ถุงละร้อยวันนี้ลดเหลือห้าสิบบาทเลยเร็วๆใส่มาเร็วๆถุงละร้อยใส่มาให้หมด ถุงละห้าสิบบาทนับด้วยที่เหลือพี่ญา support ให้ไป เอาร้อยหนึ่งไปปกติเราขายอยู่ถุงละร้อยเอาไปเหลือถุงละห้าสิบบาทไปนับด้วยนับด้วย นับด้วยนับด้วย นับด้วยเอามากี่ถุงแล้วนับด้วยสองหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยไป ปกติขายอยู่ถุงละร้อยวันนี้ลดเหลือถุงละห้าสิบเร็วๆหากคนไหนอยากได้ขาหมูถูกๆครึ่งราคาตามมาเร็วๆเร็วๆพ่อค้าใส่มาเร็วๆเอาทำไม่ทันทำไม่ทันทำไม่ทัน ทำไม่ทันทำไม่ทัน เดี๋ยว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 ทำไม่ทันเอามัดไปส่งมา เร็วๆ อันใหญ่ๆก็สองขานั่นแหละเออถุงละร้อยเร็วๆถ้าอันเล็กๆก็สามขาไปเลย มัดมาไวๆลูกค้าเต็มแล้วเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงสองถุงก็ร้อยเดียวไป เอามา
สองถุงสองชุด
ก็คือพี่ญาต้อง support เท่าไหร่นะสมมติว่าขายได้ห้าร้อยพี่ญาต้อง support ห้าร้อย
อันนี้สองถุงครับของใคร
ใช่ไหมพี่เอก
พี่สี่ถุงของพี่สองถุง
สองถุงสองถุงโอเคเร็ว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 น้ำมันจะเยอะเกินไป <laughs> เอาเร็วพี่ญาลดให้เหลือครึ่งราคา
ด้านนี้ไม่มาเลยอ่ะ
เอามาสองถุง เอาไป
ได้ได้พี่ครับได้พี่
เอามาไปพอ หนึ่งพันสองพันหนึ่งสองสามสี่ สองพันห้าร้อยบาทพี่ญาต้อง support ให้เขาสองพันห้าร้อยบาท นี่นะ อันนี้ขายได้เท่านี้ใช่ไหมอันนี้พี่ญา support ให้สองพันห้าร้อยบาท
คุณพี่ยามากนะครับที่ช่วยผม
ไป ไป
เดี๋ยวไปไหน
ก็คือเขาเขาอยู่ข้างล่างไงคนอื่นได้ย้ายขึ้นแต่เขาไม่ได้ย้ายแล้วเขาเหลือเยอะ เราก็เลยให้เขาไปเลยวันนี้เรา support ให้เขาไปเลยไป
คุณพี่ยามากครับ
ไปขายดีๆไปเดี๋ยววันหลังเราจะมาร้านอื่นบ้าง ขายไปเร็วๆไม่เอาไม่เอากลับบ้าน
กล่องมา
สิบกล่องกล่องละยี่สิบปกติขายอยู่สี่สิบไปเร็วๆ
อ่าให้สองกล่องค่ะพี่ยาเชียร์อย่างนี้เอาสิบกล่องมาเลยค่ะ
ฮะ ข้างล่างก็หมด สองกล่องสองกล่องอันนี้จากสี่สิบลดเหลือยี่สิบสิบไป
อันนี้สิบกล่อง
สองร้อยบาท
สิบกล่องสอง
ทอนแปดร้อยนับด้วยว่ากี่กล่องแล้วปากกามาจด
ช้อนด้วยนะคะ
ปากกามาจด ปากกามาลดเหลือยี่สิบจากสี่สิบลดเหลือยี่สิบ สอง
ไม่ต้องขึ้นข้างบนครับ
เอาไปเร็วๆสองสอง สอง จ่ายตังค์แล้ว เอามาห่อมาห่อมา ห่อไม่ทันอีกแล้ว
มาเลย
ห่อไม่ทันอีกแล้ว ห้ากล่องสิบสิบห้า สิบห้าทอนแปดสิบสองสี่ตีไปยี่สิบเจ็ดกล่อง ยี่สิบเจ็ดคูณด้วยยี่สิบ
ห้าสิบสี่
อืม
จิ้มเขียวหมด
ห้าร้อยสี่สิบทอนสี่ร้อยหกสิบ ไป นี่ไงสี่ร้อยหกสิบทอนมาไม่พี่ยาทอนเองคิดเองทอนเองเออไปเรียบร้อย ไป
ไปครับ
ไป
สองล้านสองล้านพี่ยาหมดไปเกือบสามพันนะ
สองล้านพอ ใช่สามพันนิดนิด อืม ไปกลับบ้านนอน วันอังคารมาประชุมด้วยนะแม่ค้าอืม